ควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานสัมมนาการ
กระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเดินหน้าโครงการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเพื่อเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดที่มีอุตสาหกรรมหนาแน่นและจังหวัดที่มีศักยภาพในการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมสูงสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศข้อที่ 3 เรื่องการเติบโตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมให้สมดุลกับการพัฒนาทางสังคมและสิ่งแวดล้อม จากที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติและแรงงานเป็นฐานการผลิตไปเป็นการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนมากขึ้น ภายหลังจากการขยายตัวจากภาคอุตสาหกรรมส่งผลกระทบต่อประชาชนชุมชนและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โดยมีเป้าหมายหลักให้โรงงานอุตสาหกรรมไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสามารถอยู่ร่วมกันกับสังคมได้และโรงงานมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจสามารถประกอบกิจการอยู่ได้ซึ่งจะทำให้ภาคอุตสาหกรรมของไทยมีมาตรฐานเทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้วและชุมชนโดยรอบได้รับประโยชน์สูงสุด
ครม.เนี่ย มีมติให้เราดูแล 11 เมืองนะ 11 จังหวัดนะคะ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยเราได้ทำแผนแม่บทเนี่ยครอบคลุม 15 จังหวัดด้วยกันนะคะเพราะก็มองเห็นว่าบางจังหวัดเนี่ยก็มีโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็ทำออกมาทั้งหมดตอนนี้ 15 จังหวัดนะคะค่ะ แล้วก็เสร็จไปแล้ว 5 จังหวัดแรกเมื่อปีที่แล้ว ในขณะนี้ก็เริ่มให้มี ประสานกับทางจังหวัดให้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา เพื่อดำเนินการนะคะพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเนี่ยตามแผนแม่บท
การศึกษาแผนแม่บทใน 5 จังหวัดนำร่องได้แก่จังหวัดสมุทรปราการ สมุทรสาคร ระยอง ฉะเชิงเทรา และปราจีนบุรี และอีก 9 เขตประกอบการอุตสาหกรรม เพื่อขยายความเป็นหุ้นส่วนกับท้องถิ่น ชุมชน และธุรกิจอุตสาหกรรม มีระบบตัวชี้วัดความเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ รองรับการพัฒนาและการประเมินความเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ตามกรอบการพัฒนาถึง 5 มิติ ได้แก่มิติด้านกายภาพมิติเศรษฐกิจ มิติสิ่งแวดล้อม มิติสังคม และมิติการบริหารจัดการ โดยแผนแม่บทเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ได้ตอบโจทย์หลักที่สำคัญ 3 ประการ ได้แก่การเติบโตของเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมพัฒนาสังคมและชุมชนโดยรอบ ซึ่งหลังจากศึกษาแผนแม่บทใน 5 จังหวัดนำร่องแล้วเสร็จ จะส่งแผนแม่บทไปหารือร่วมกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อบูรณาการกิจกรรมตามอำนาจหน้าที่ มุ่งสู่ความเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเดียวกัน ซึ่งเป้าหมายเบื้องต้นจะเป็นการลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่ให้ได้ภายในปี 2561